สวัสดีค่ะ พบกับ Paduern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยมาฟัง เมาส์มอยอยู่ตลอดเวลาเนาะนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะแล้วขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Paduern Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ย ป้าเดือนก็อยากจะ ให้ดูคลิปคลิปหนึ่งเนาะเป็นคลิปของน้องสาวลาวเธอนะคะ เธอออกมาพูดถึงประเทศไทยเรา แล้วก็ออกมาพูดถึง คนลาวทั้ง ทั่วไปนะคะ ที่เคยมาด่าว่าให้คนไทยว่าคนไทยไม่ดีอย่างโน้นคนไทยไม่ดีอย่างนี้เนาะในความคิดเห็นของเธอ ที่มีต่อคนไทยแล้วก็คนลาวด้วยกันนั้น เธอมีความคิดเห็นอย่างไรเนาะนะคะ เราไปฟังคลิปเธอกันก่อนเลยเนาะ
นางอ้ายถามแน่ส่วนมากหรือส่วนน้อยที่คนลาวมักด่าคนไทย ล่าสุดกระด่าในหลวงไทยจากคนลาว ว่าแท้เด้อพอไผไผกะหักเนาะ พอไผไผกะหัก ในหลวงบ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้เราก็อยู่แต่ลาว คนนั้นแหละวอนหาเอง และสิว่าส่วนมากหรือส่วนน้อยที่ว่าคนลาวมักด่าคนไทยจันก็บ่ฮู้ว่าส่วนมากหรือส่วนน้อย แต่จันฮู้ที่ว่าคนที่ด่าคนอื่น คือคนเป็นบ้า เพราะหยังฮู้บ่ คนที่ด่าคนอื่น คนที่เว้าคนอื่นว่าคนนั้นบ่ดีคนนี้บ่ดี แต่คนดีๆย่อมบ่เว้าให้คนอื่นเนาะคนดีๆย่อมบ่เว้าให้คนอื่นเว้าว่าผู้นั้นบ้าเว้าว่าผู้นี้บ้า ประเทศนั้นบ้าชาตินั้นบ้าชาตินั้นเป็นจังซั่นจังซี้ที่จริงมันบ่เกี่ยวกับชาติเลยเดะ เจ้าอาจสิพ้อคนบ่ดี แต่ก็บ่ได้หมายความว่าเบิดทั้งประเทศเขาสิบ่ดีเนาะอาจสิเป็นดวงเจ้าอยู่ไสก็คือกันนั่นแหละไป มันมีทั้งคนดีทั้งคนบ่ดีอยู่ไสก็มีคือกันลาวคือกันเนาะมีทั้งคนดีแล้วคนบ่ดีคนบ่ดีก็ด่าผู้นั้นด่าผู้นี้คนดีเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะเนาะ จันเห็นคลิปแล้วค่ะนะบ่ฮู้ว่าสิสมน้ำหน้าหรือสิอีตนดีเนาะ ล่าสุดถูกจับค่ะนะแต่ก็ดีคือกันดีคือกันเพราะหยังถ้าว่าคนที่เว้าให้คนอื่นแล้วพ้อแบบนี้เนาะ ก็ดีถ้าว่าบ่พ้อแบบนี้มันสิเว้าตลอดไปเนาะมันสิเว้าตลอดไปแล้ว คนอื่นๆก็ คนที่อื่นๆที่ว่าสั่งอยู่แล้วก็ออกพากันออกมาเว้า อยู่ไสคือกันจันอยากให้มีกฎหมายที่ว่าเว้าให้คนอื่นแล้ว ถูกลงโทษเนาะ โอ้ก็แค่คำเว้ามันสิเป็นหยัง เว้าไปใส่ให้เขาสุดท้ายมาขอโทษ ความรู้สึกมันบ่ได้กลับคืนมาคือเก่าความรู้สึกมันบ่ได้กลับคืนมาข้อยบ่ได้ต้องการคำขอโทษ เพราะว่าความคิดจะเป็นจังซั่นเจ้าเป็นแบบนั้นเจ้าควรสิได้รับผลกรรมบ่ควรสิบ่มีอิหยังที่มาทดแทนกันได้ แบบว่าเฮ็ดสิคะความคิดส่วนตัวของจันสำหรับคนลาวเนาะที่ด่าคนไทย อันนี้จันบ่ได้เข้าข้างไทยที่ว่าไทยซื้อเครื่องนำเนาะ บ่ได้เข้าข้างไผทั้งนั้น แต่ว่าในความเป็นจริงมาฟังนำกันว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ คือถ้าว่าในกรณีที่เฮาพ้อคนบ่ดี แม่นเขาอาจสิบ่ดี แต่บ่ได้หมายความว่าหมดทั้งประเทศเขาบ่ดี แล้วอย่าให้คำว่าบ่ดีของเขาเพียงเพราะเจ้าฟังคนอื่นมาเท่านั้น ถ้าเจ้าบ่ได้เจอกับตัวเอง เฮาต้องเบิ่งในความเป็นจริงว่าเขาเฮ็ดหยังให้เฮาแน่ ปัจจุบันนี่หั้นนะ ถ้าว่าเฮาบ่ไปประเทศไทยนะ คนลาวนะอึดอยากอีหลี บางคนมีหนี้มีสินเนาะ ไปไทยให้ทั้งอาชีพ แม่นว่าเฮาแลก ว่าเฮาเฮ็ดงานมา เฮาเอาแฮงแลกเงินมา กะแม่น แต่เฮาก็คำนึงถึงอันอาชีพที่เลี้ยงดูครอบครัวเฮา ขนาดข้าวเฮาปลูกเอง แม่นเฮาปลูกเอง เฮาก็ยังคิดถึงคุณข้าว ขวัญข้าวเนาะ เฮ็ดบุญข้าวกองข้าวใหญ่ซี้นะทุกคนนะ มันก็สิเป็นตาแพงหลายขึ้น บ่สนับสนุนให้ชาติใดที่ว่าซังกัน จันบ่สนับสนุน เพียงเพราะแบบลมปากของคนอื่นบอกว่าเขาบ่ดีแล้วก็ว่าบ่ดีนำ เฮาบ่ควรสิแบบว่า ชาตินั้นบ่ดี ชาตินี้บ่ ทุกๆชาติจะมีคนดีและคนบ่ดี ชาติบ่เกี่ยวเนาะ ชาติบ่เกี่ยว ที่จริงก็เป็นคนคือกันเบิดนั่นแหละ
เป็นยังไงล่ะคะ เราก็ฟังคลิปของเธอจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าน้องสาวลาวคนนี้เนี่ยหน้าตาเธอก็น่ารักเนาะนะคะทุกคนต้องแยกแยะให้ออกก่อนนะคะว่าคนไหนอย่างไรและคนไหนแบบไหนนะคะ จะเหมารวมกันไม่ได้เนาะนะคะ และน้องสาวลาวคนนี้เธอก็มีอะไรอ่ะมีคำพูดแล้วก็มีความคิด มีแบบว่าที่จะรู้ว่าที่จะพูดอย่างไร รู้ว่าจะอยู่อย่างไรด้วยนะคะ เพราะว่าเธอก็ทำงานขายอะไรอะขายครีมนวดนะคะ ขายครีมนวด เราจะขอพูดถึงประเด็นที่ว่าคนที่ชอบมาว่าให้คนอื่นเขาว่าคนอื่นเขาไม่ดี หรือว่ามาชอบมาว่าให้สถาบันของเรา หรือว่ามาว่าพ่อแม่ของเราไม่ดี มาว่าบ้านเมืองของเราไม่ดี ทั้งที่บ้านตัวเองก็ยังไม่ดีพออะไรอย่างนี้เนาะนะคะ เธอก็พูดแบบนั้น แต่ทีเนี้ยก็ตัวเองก็ไม่อยากที่จะเข้าข้างใครเหมือนกันแหละนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาว่าให้งั้นแหละ แต่ถ้ามาดีเราก็ดีเนาะนะคะ เราจะไปว่ากันไม่ได้อย่างที่น้องเขาพูดไปว่าเราอาจจะไปเจอคนไม่ดี แล้วคนนั้นน่ะเขาอาจจะไม่ดีกับคนคนนั้น แล้วทีนี้มันเป็นการที่จำฝังใจของคนนั้นมา แต่ทีนี้เราจะเอาไปให้คนอื่น หรือว่าไปโยนให้คนอื่นเขารับกันทั้งประเทศน่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ มันเป็นไปไม่ได้อย่างคนไทยเราก็เหมือนกัน คนไทยก็เคยไปเที่ยวประเทศลาว และคนไทยหลายๆคนก็ไปโดนคนตำรวจลาวจับบ้าง หรือว่ารีดเงินบ้าง หรือว่าคนลาวด่ามาบ้างอะไร ว่าจะว่าเป็นคนคนไป หรือว่าจะพูดเจาะจงคนคนนั้นนะคะ แต่ ถ้าคนไหนออกมาพูดว่าคนคนหนึ่งไม่ดีแล้วรวมเก๊าไปถึงทั้งประเทศเนี่ยแน่นอนอ่ะเขาก็ต้องมาลงคุณคนเดียวทั้งหมดเหมือนกันนะคะ แล้วการที่อยู่ดีๆเนี่ยเราก็มีความสุขดีอยู่แล้วทำไมเราจะต้องไปออกสื่อว่าคนโน้นว่าคนนี้เขาไม่ดีแล้วไปออกให้คนนู้นเขาว่าเป็นคนอย่างนู้นเป็นคนไม่ดีอย่างนี้ แล้วลองคิดกลับกันที่ว่าอย่างที่สาวลาวคนนี้เธอพูดเนาะว่า คนที่ไม่ดีทำไมไม่มองตัวเองก่อนว่าเราดีตรงไหนอะที่เราต้องไปว่าคนอื่นเขาอะนะคะ แล้ว ถ้าเกิดว่า เขามาว่าเราอย่างนี้บ้างอะเราจะคิดยังไง ใครๆก็ไม่ยอมใช่ไหมใครๆก็ไม่ต้องการให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะการอยู่เนี่ยอยู่ให้เป็นเนาะนะคะ ถ้าเราไม่ไปแซะคนอื่นเขามันก็ไม่เกิดเรื่อง เราก็จะอยู่กันอย่างเป็นสุขแล้วเราก็อาจจะมีความสุขในชีวิตของเราถึงแม้ว่าเราจะไม่ต้องร่ำรวยหรือว่า พอกินพอใช้เราก็มีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีใครมาแซะเรามาว่าเราอย่างนี้เนาะใครๆก็ไม่ต้องการแบบนั้นใช่ไหมล่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะการที่เรา เกิดมาทั้งทีเนี่ยค่าของความเป็นคนของเราเท่าเทียมกันนะคะเราจะอยู่แบบว่าอย่างไหนเท่านั้นเองเราจะเลือกทางเดินแบบไหนเท่านั้นเองถ้าเราเลือกทางเดินของเราที่ดีเราก็เดิน อย่างระมัดระวังเราก็จะเดินไปในทางที่ดีแล้วก็จะมีความสุขนะคะแต่ถ้าเราเดินไปในทางที่ไม่ดีเพียงคำพูดคำเดียวที่เราพูดออกไปว่าคนอื่นเขาไม่ดีเนี่ย เรานั่นแหละ จะต้องจดจำคำพูดนี้ไปตลอดชีวิตเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนอื่นน่ะเขาก็จะตามกลับมาที่ตัวเราแล้วมันเป็นบาดแผลใหญ่เลยนะคะว่าทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนาะนะคะคำคำหนึ่งที่ไปพาดพิงถึงใครก็ตามคำคำหนึ่งที่จะไปว่าให้ใครก็ช่างนะคะนั่นมันคือการเหยียบย่ำกันนะคะมันคือการเหยียบย่ำการหมิ่นกันโดยที่ ไม่มีใครซึ่งจะอภัยให้กันได้เนาะนะคะแล้วก็ว่าเรามีความสุขกับวันที่เรามีอยู่มีความสุขกับวันข้างหน้าที่เราพร้อมที่จะเดินไปด้วยความระมัดระวังเนาะนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ